สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาเจอกับผมช่างเปาช่องนี่ตกแต่งสวนอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็มาตัดแต่งต้นไทรเกาหลีแถวเชียงใหม่แม่โจ้ครับผม นี่ก็มากันสองคนตอนเย็นเหมือนเดิมครับ นี่ไม่มีตัดหญ้าครับ มีแต่ตัดแต่งต้นไทรเกาหลีครับผม ส่วนหน้างานวันนี้ก็เป็นลูกค้าประจำเหมือนเดิมครับ นี่ก็ประมาณ 3 เดือนกว่าๆ แล้วครับ ผมไม่ได้เข้ามาตัดให้เนาะ ก็เลยนัดลูกค้าไว้ว่าจะเข้ามาตัดหญ้าเป็นช่วงตอนเย็นครับ ด้านข้างจะค่อนข้างยาวหน่อยครับ แต่ว่าอันนี้เป็นด้านหน้าอยู่ไม่ค่อยยาว ผมจะเอาเป็นแบบผนังเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังตัดแต่งไป จะเอาโล่นี่เป็นตัวอย่างครับ ให้มันเท่ากับโล่เลยครับ เพราะว่ามันจะดูดีขึ้นแล้วก็สวยงามขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็ตัดแต่งออกมา ผมก็ตัดข้างล่างไปก่อน แล้วค่อยขึ้นอยู่ข้างบนไปตัดอีกทีนึงครับ ส่วนหน้านี่ก็จะเป็นด้านข้างครับ อันนี้ค่อนข้างยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าผมตัดออกไปประมาณ 2 คืบแล้วครับ มันก็ยังยาวอยู่ดี ส่วนที่เหลืองๆ นี่ก็คือผมตัดออกไปเยอะเลย ไม่ค่อยมีใบครับ ก็ต้องรอให้งอกใบใหม่ออกมาอีกทีนึงครับ น่าจะเป็นคราวหน้าก็อาจจะสวยงามแล้วนะครับ ก็ให้น้องชายตัดแต่งไปเรื่อยๆ เลยครับ ส่วนวันนี้ก็จะมีอยู่ประมาณสี่ถุงครับ จะมีลูกค้าบางท่านทักมาว่า ทำไมไม่รับตัดตอนกลางวันด้วยเหรอ ตัดแต่ตอนเย็นเหรอ แบบเนี้ยครับ ผมก็แล้วแต่ลูกค้าเจ้าของบ้านสะดวกครับ บางทีก็จะไปเป็นกลางวันบ้าง บางทีก็ถ้าลูกค้าไม่ว่างติดงานอยู่ก็จะไปตัดตอนเย็นแบบนี้ครับผม ถ้าลูกค้าสะดวกตอนเย็นก็ผมก็จะเข้าไปตัดวันละหลังแบบเนี้ยครับ ไม่ค่อยเอาหลายๆ หลังด้วยกัน เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลาเนาะครับ ก็ตัดไปทีละหลังทีละหลังแบบเนี้ยครับ ก็ส่วนลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อจองคิวมาได้เลยนะครับ ถ้ามีเป็นบางวันคือคิวมันเยอะเกิน อาจจะทำตอนเย็นไม่ทัน ก็ผมก็จะสลับไปกลางวันแบบนี้ครับ วันละสี่ห้าคน ก็แล้วแต่งานเนาะครับ เพราะว่าบางทีถ้างานมันไม่ค่อยเยอะ ถ้าไปกันหลายๆ คนแบบนี้ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มเนาะครับ ตอนนี้ก็ตัดแต่งไปเรียบร้อยแล้วครับ น้องชายก็เก็บกวาดรายละเอียดอยู่ข้างในครับ วันนี้ก็มีประมาณสี่ถุงครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจกันและกัน ทำคลิปมือใหม่ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ